เนื้อหาในนิยายชุดนี้สร้างจาก ChatGPT เรียบเรียงและพากย์เสียงโดย NYX Studio โปรดรับฟังเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินในระหว่างเดินทาง พักผ่อน หรือใช้รับฟังกล่อมนอน ย้อนเวลาโลกาวินาศ EP 10 ตอนที่ 10 รอยแผลของกาลเวลา เสียงกึกก้องจากโลหะเสียดสีกับพื้น ก้องสะท้อนทั่วห้องวิจัยใต้ดิน ขุน ริน ลิอา และเอล เงยหน้าขึ้นช้าๆมองไปยังเงาดำมหึมาที่ค่อยๆก้าวออกมาจากความมืด ขนาดมันใหญ่เกินไป ขุนพึมพำรู้สึกเหมือนตนเองกลายเป็นเพียงเศษฝุ่นเมื่อเทียบกับโครงเหล็กที่สูงตระหง่านนั้น หุ่นยนต์ยักษ์ขยับท่อนขาอย่างเชื่องช้าแต่มั่นคง ทุกย่างก้าวของมันสร้างคลื่นสะเทือนใส่โครงสร้างรอบด้าน แสงไฟสีฟ้าจากพื้นห้องยังคงเรืองสว่างขึ้นเรื่อยๆราวกับห้องทั้งห้องกำลังถูกปลุกขึ้นพร้อมกับมัน แผ่นเหล็กบางส่วนหล่นกระแทกพื้นเมื่อหุ่นยนต์พลิกแขนขวาขึ้นมา ตรงปลายแขนคือปืนพลังงานขนาดยักษ์ที่เต็มไปด้วยสายไฟและกลไกหมุนวน กระจายตัว เอลตะโกน เขาคว้าขุนกระโดดหลบในขณะที่ลำแสงพลาสมาสีน้ำเงินพุ่งผ่านเฉียดหัวรินกับลิอาไปไม่ถึงคืบ พื้นเบื้องหลังถูกเจาะทะลุเป็นหลุมลึก แรงระเบิดสาดสะเก็ดเหล็กกระเด็นใส่ผนังเสียงไซเรนดังขึ้นทันที ลิอาวิ่งออก มันมองเห็นเราได้ยังไง มันจับคลื่นพลังงานจากหินรอมันมาด้วย เอลตอบทันทีพลางถอดกระเป๋าออกโยนไปอีกทาง หุ่นยนต์เบี่ยงตัวตามกระเป๋าอย่างเชื่องช้าก่อนที่เสียงคล้ายคำรามต่ำจากระบบจะดังขึ้น
Target lost. Reacquiring.
เราต้องรีบหาทางหยุดมัน ขุนพูด เอลมองไปรอบห้องก่อนสายตาจะสะดุดกับแผงควบคุมเก่าๆบนผนังด้านหนึ่ง ที่นั่นคือศูนย์ควบคุมของมัน พวกเขาแยกกันวิ่ง รินพุ่งเข้าไประเบิดควันสีขาวใส่ใบหน้าหุ่นยนต์โดยหวังเบี่ยงเบนชั่วขณะ ขุนกับเอลมุ่งหน้าไปยังแผงควบคุมลิอาคอยยิงขัดจังหวะด้วยกระสุนไฟฟ้าจากปืนพก แม้จะไม่ทำอันตรายหุ่นยนต์ได้แต่ก็ชะลอความเร็วของมันพอให้เอลเข้าไปที่แผง โบราณชะมัด ระบบของมันเป็นไฮบริด เอลต่อสายเข้ากับเครื่องพกพา ตาของเขากระตุกเมื่อเห็นโค้ดปรากฏ มันไม่ได้ถูกสร้างไว้เพื่อโจมตีมนุษย์ ฮะ ขุนเหลือบมอง มันถูกโปรแกรมไว้ให้ลบตัวแปรผิดพลาดในเวลา พวกเรา เอลหยุดพูด ขุนใจสั่นหมายความว่าไง หมายความว่า หุ่นยนต์นี้ถูกสร้างมาเพื่อ ฆ่าพวกที่ไม่ควรอยู่ในไทม์ไลน์นี้ ใครบางคนรู้ว่าเรากลับมาแล้ว ในจังหวะนั้นหุ่นยนต์ยักษ์ยกแขนอีกข้างขึ้น ตรงฝ่ามือของมันมีอุปกรณ์เหมือนตัวสแกนเปิดออกแสงสีฟ้าเริ่มสว่างจ้า เราต้องหยุดมันเดี๋ยวนี้ เอลเริ่มพิมพ์โค้ดด้วยความเร็วสูงขุนช่วยป้องกันด้านหลังรินวิ่งไปอีกด้านของห้องพบสายพลังงานขนาดใหญ่ จะทำอะไร ลิอาตะโกนถาม ถ้าดึงไฟมันออกอาจล้มระบบได้ชั่วคราว รินปีนขึ้นไปบนโครงเหล็กสูงควันยังลอยฟุ้งทั่วห้อง เธอคว้าสายหลักสองเส้นใหญ่กระชากออกพร้อมกันแสงทั้งห้องกระพริบพึบพับก่อนจะมืดสนิทอีกครั้ง เสียงหุ่นยนต์หยุดลงทันทีไฟในดวงตาของมันดับลงก่อนร่างเหล็กมหึมาจะทรุดฮวบลงข้างหนึ่ง เงียบงัน พวกเขาแทบไม่เชื่อสายตาตนเอง จนเสียงจากระบบสำรองเริ่มทำงานอย่างแผ่วเบา เอลกระซิบ มันแค่หยุดชั่วคราว ก่อนที่ใครจะพูดอะไรเสียงฝีเท้าอีกคู่ก็ดังขึ้นจากอีกฟากของห้อง ชายในชุดคลุมดำยืนอยู่ตรงประตูที่เพิ่งเปิดออก หน้ากากโลหะครึ่งหน้าสะท้อนแสงสีฟ้าอ่อน ดวงตาเบื้องหลังเงานั้นจ้องมาทางพวกเขา
ขอต้อนรับผู้หลงกาลเวลา
รินจับแขนขุนแน่น เขาเป็นใคร เอลกัดฟัน ฉันจำเขาได้ โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณที่รับฟังโปรดกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ